Nah, come on, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, baby, take it. Love and love me.
เอาละฮะกลับมาช่วงเวลาของ Super Talk นะฮะต้องบอกว่าวันนี้คริสต์มาสนะฮะเป็นโอกาสดีที่เราจะ jingle bell รวมถึงเมื่อคืนนี้คุยนอกรอบนะครับ ผมหันไปคิดว่าเอ๊ะ น้องเขาพาเพื่อนมาอีก2-3คนหรือเปล่านะฮะเพราะว่าดูจากไซส์แล้วเนี่ยไอหนึ่งเท่ากับ3 time เอ๊ะ ไอหนึ่งเท่ากับ 3ไอ
นี่อย่าไปแซวแฟนคลับเขาซิ
อ๋อว่าเธอนั่นแหละนะฮะวันนี้ Merry Christmas นะฮะ and Happy New Year นะครับน้อง Ice AF9 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะพี่
น้องไ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
อ
โอ้โหตาย
ะ
น้องไอซ์และน้องอุย
น้องอวบ <laughs> เอาแค่อวบก็พอ
คือถ้าต่อยกันนะหนูตายอ่ะไอซ์หนูตายอย่างเดียว
<laughs> เอ๊ะต่อยกันทำไมเดี๋ยวเรามาคุยกันดีๆดีกว่าเออ
ถูกต้องต้องบอกว่าเป็นเสียงเรียกร้องของแฟนคลับแล้วก็แฟนรายการเราทั้ง
ใช่
5 ช่อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น True 38 True 70 IPM 65 PSI
ค่ะ
อืม
38 รวมทั้ง
เออ
PSI True TV 22 คือมัน on air พร้อมกัน
เออ
5 ช่อง
ค่ะ
บอกว่าอยากจะเจอต่อเนื่องจากไบเนสก็หนูนี่แหละ
อ๋อ
ใช่
อื
จริงๆนะเขาอยากได้เป็นโซ่ไอ
ม
ใช
อยากให้มาด้วยกันพี่ถามก่อนเลยทำไมต้องเป็นโซ่ไอเอออย่างนี้ดีกว่าทำไมต้องเป็นโซ่ไอ
อื่ ม ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
สนิทกันอย่างนี้ อื
เหรออายุห่างกันเยอะไหม
ม
ห่างกันสองปีค่ะ
ใครเป็นพี่
ไอเป็นพี่ค่ะ
ตายเขาขายกินเด็กอะ
ยังไม่ได้กินซะหน่อย
ไอก็จะกินเด็กอ๋อยังไม่ได้กินเหรอ
อ๋อไม่เขาสนิทกันเฉย
อ๋อเหรอเอาวันนี้โซไอมาเป็นเสิร์ชไอแล้วกัน
เออ โอเค
ซอซอเหมือนกันซอซอเหมือนกัน
โอ๊
เสิร์ชไอซ์
ยตายถามน้องเขามาว่าน้องเขายินดีหรือเปล่า
ไม่ต้องถาม ถ้าถามคงได้คำตอบที่ไม่ดี
<laughs> ยินดี
นะฮะ
วันนี้น้องโซ่ติดงานเนาะ
ยินดี ค่ะ
ใช่
เพราะว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้มันแบบว่าคริสต์มาสไง ใครๆ
jingle bell ไง
น่าจะใช
เขามีงานกันทั้งนั้น
่
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ขาจาก AF9 ที่เราออกจากบ้านมาเนี่ยนับถึงตอนนี้กี่เดือนแล้ว
ประมาณ3-4 เดือนแล้วค่ะ
หรอก็ยังมีคนทักทายเหมือนเดิมไหมจำได้เนาะ
น่าจะใช่ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเยอะก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจาก
ครับ
อืม
ตอนแรกที่แบบว่าเป็นแฟนคลับที่เขาดูในบ้านเนี้ยค่ะก็
ครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มมีคนภายนอกและที่แบบมารู้จักเราเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ดีจัง
อืม
จำได้ว่าตอนที่น้องเขาได้เป็นThe Winner ของ AF9 เนี่ยพี่ขับผ่านแถวรามโอ้โห
ค่ะ
เออหน้าใหญ่เชียว
ใหญ่มากคือมันจะขึ้นจอใหญ่มากคือเหมือนเป็นอะไรนะเป็นคล้ายๆเป็น
อืม
scoreboard ป่ะไม่
บิลบอร์ด
บิลบอร์ด
แสดงความยินด
ว่า ยินีดีกับน้องไอซ์
แสดงความยินดีค่ะใช
น้องไอ่ซ์ก็เป็น เด็กจบราม
ยังไม่จบค่ะ
จบ ยังเหรอ
ยังเรียนอยู่ค่ะ
อยู่ปีไหนแล้วลูก
อยู่ปีสามค่ะ
ปี3ก็คล้ายๆพี่เขา
ปีศาจ <laughs>
ปี3 <laughs> แรงอะ
ฉันงงๆอยู่เลยฉันก็
แรง
น้องเขาแบบตกใจว่าทำไมมาถึงพิธีกรตีกันเละเลยนะคะ
<laughs> นะฮะคือต้องบอกน้องไอซ์เนี่ยเราคุ้นเคย
อืม
ก่อนนั้นพูดได้ไหมได้เนาะ
พูดได้ค่ะพูดได้
พูดได้เนาะ เพราะว่า open คือน้องไอซ์ก่อนที่จะเป็นThe Winner ของ AF9 หนูก็มีผลงานเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นใน วงอะไรนะ
Beauty G ค่ะ
UTG มี4คน
4 คน
ใครบ้างนะมีหนู
มีหนูแล้วก็มีน้องผักบุ้งบุ้งกี่แล้วก็น้องควีนค่ะ
เออ ใช่แล้วเขาหายไปไหนหมดแล้วลูก
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าคือต่างคนก็พอหมดสัญญาก็แยกทางกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตาย
อืมแยกย้าย
แต่ว่า แล้วก็ได้ข่าวมาว่าแต่ละคนก็คือเดินทางยังอยู่ในสายนี้
ครับ นี่ไง
ไหนน้องไอ้คนไหน
อ้าวมีรูปมาให้ดูด้วย
น้องไอซ์ใส่แว่นป่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นไงฉันจำได้
อะไรอ่ะ
อ่ะแล้วรูปเนี้ย
รูปนี้คนนั่งค่ะนั่งข้างบนเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูเคยร้องเพลงโอเล่โอเล่ไง
ใช่ค่ะใช่
เขาเคยมาสัมภาษณ์ที่ช่องพี่ด้วย เออจำได้
คือเคยเจอกันแล้วพี่เสิร์ชกับน้องไอซ์
เคยเจอ
สองครั้งเนาะเป็นโปรเจกต์ของโอเล่
อื
ค่ะ
ก็เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารัก
ม
Crazy Girl Crazy เธอ
ใช
อืม
จำได้
่
ก็มิน่าแหละเมื่อกี้แฟนคลับหนูส่งเข้ามาเขาบอกว่าเขาแบบว่ารักหนูเพราะว่าคือหนูเป็นคนที่อดทนและฝ่าฟันนั่นคือเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
พยายามเดินตามความฝันของตัวเองอย่างนี้ไง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เอาอย่างนี้เราแอบถามน้องไอซ์ดีกว่าเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนรวมถึงกำลังใจด้วยปีนี้ยังคงมีเนอะปีหน้า
อืม
มีค่ะมี
AF10 เนอะ
อืม
อย่างน้องไอซ์เนี่ยก่อนจะเป็น The Winner ของ AF8 น่ะหนูเคย
9ค่ะ
พี่พูดไม่จบ
เก้าค่ะ
8+1ค่ะพี่พูดไม่จบค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
สคริปต์พี่เขียนว่า8+1ค่ะ ตอนที่หนูได้เป็น
<laughs> พยายามแฉ
The Winner 8+1นะคะเป็น9เนี่ยค่ะหนูเคยไปออดิชั่นมากี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งค่ะตอน AF6 ค่ะ
หรอแล้วทำไมหนูไม่เลิกล้มความตั้งใจอ่ะ
ก็คืออยากเข้ามาก AF เนี่ยความจริงแล้วแต่ว่า ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราได้ไปแบบประกวดทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ไปหาประสบการณ์ทางนั้นอยู่ด้วยก็เลยทำให้เว้นไป
อืม ครับ
อืม
อืม
ปีหนึ่งคือปี7และปี8เนี่ยก็เหมือนเราเพิ่งหยุดจากตรงนั้นมาแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนแล้วค่อยมาปี9
ครับ ครับ อืม
อืม
หนูว่า อะไรคือเสน่ห์ของการที่เราจะชนะใจกรรมการหรือว่า commentator คะ
ก็ความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าความจริงแล้วเวทีนี้เป็นเวทีที่แบบว่า คนดูทั้งประเทศเป็นคนตัดสิน
อ๋อโหวตไง
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือบางทีเนี่ยความสามารถเนี่ยเราจำเป็นต้องมีค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าความเป็นตัวเองเนี่ยก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะว่าบางทีความสามารถอาจจะไม่ได้มาเป็นที่หนึ่ง ถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านแล้วก็เราไม่คุยกับใครเลย หรือว่าเราเป็นคนแบบว่าที่ไม่น่าสนใจคนดูไม่ชอบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
อืม
พูดอย่างเงี้ยเราสองคนสะดุ้งเลยเนาะเพราะพิธีกรช่องเนี้ยขายหน้าตาอย่างเดียว
เออ
อ๋อ
ไม่ได้เน้นความสามารถ
ไม่มีความสามารถเลย
ขายหน้าตา
นี่พี่อยากรู้ว่าเออจริงๆเนี่ยในบ้านเรามันก็จะมีหลายๆเวทีเนอะแต่หนูมีความมุ่งมั่นว่าเอ้ยอยากจะเข้าเวทีเนี่ย
AF
เออ AF
ใช่ค่ะ
อืม
มันเป็นเพราะอะไรคือเวทีนี้มันดึงดูดเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์อย่างเงี้ย
เพราะว่าดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเรารู้สึกว่ามันเป็นเวทีที่แปลกที่แบบว่าไม่ใช่ขึ้นเวทีไปร้องเพลงแล้วก็รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
อืม
ต้องเข้าไปเรียนและเข้าไป
อืม
อืม
นอนอยู่กับใครก็ไม่รู้ด้วยมันดูน่าสนุก
เออ
ชอบตรงที่นอนนี่แหละ
เออ
<laughs> ไม่นอนใครไม่รู้เนี่ยชอบตรงนี้แหละ
ไปนอนไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่เราดูในทีวีหรือเปล่า
อ๋
อืม
แบบว่าตอนเราดูในทีวีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้ชีวิตกันอยู่ได้ยังไง
อ
ครับ
อ่ะแบบ ไม่เจอโลกภายนอกเลยโทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้เวลาก็
อืม
อืม
ไม่รู้อะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าน้องไอซ์เนี่ยเป็น The Winner คนที่2ที่เป็นผู้หญิงถูกป่ะ
ค่ะ
ใช่
ต่อจากซานิ
อ่า
ค่ะ
นะถามดูหน่อยสิว่าจาก8ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยใครคือต้นแบบหรือว่าคนที่เป็น ไอดอลของหนูจากพี่ๆอ่ะ
จากพี่ๆที่เป็นแชมป์ใช่ไหม
8คน
อืม
คะแปด
หรือว่าใครก็ได้ในบ้าน AF
เออจริงๆหรือไม่จริงๆเลยคือถ้าน้องเขาชอบแบบ
อ๋อ
พัชชาก็เป็นรองไงพัชชาก็ได้
ร้องเพลง เออ ร้องเพลงมีเขาเรียกว่าใครเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้
เออ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นพี่ซันนิค่ะ
ซานิ
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นพี่บอย AF3 พี่บอยตัตซูฟุตนะคะ
อ๋อ
อื มอืมอืมบอยลาซูฟู้ด
ทัชชูฟูดสิ
ค่ะ
อ๋อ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 อ่ะชอบอะไรในตัวพี่ซานิมั่ง
อืมอืมอืม อืม
ชอบความ character ของพี่เขาคือไอ้มีโอกาสได้มาประกวด
อืม
AF6
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นปีที่ประกวดพร้อมพี่เขาพอดี
อ๋อเจอกันก่อน
อืม
เจอกันก่อนค่ะ แล้วก็ เหมือนตั้งแต่แว็บแรกที่มาประกวดตั้งแต่รอบแบบหมื่นคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
พี่เขาเด่นมากแบบเดิน
เด่นตรงไหนอะ
เหรอ
คือด้วยการแต่งตัว
นางทอมไหม นางดูเหมือนทอมไหม
ตอนนั้นคล้าย
แต่พอนางเล่นท่านชายปุ๊บนางสาวเลยนะ
สวยเลย
นางก็ได้กับลิฟสุพจน์ไง
ๆสวยแต่พี่เขาสวยมาก
เออ
ในหนังละครนางก็ได้ลิฟสุพจน์
อ๋อคือน้องเขาแบบ
แต่
character เขาโดดเด่น
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาเหมือนยึดมั่นความเป็นตัวเองตัวของเขาอะมาตั้งแต่
ครับ
ประกวดจนจบซีซั่นเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบทำทุกโชว์ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อื
เดี๋ยวตอนท้ายคงจะให้น้องไอซ์ได้พูดถึงเป็นแนวทางให้หลายๆคนด้วยละกันที่จะเข้าสู่การเป็น
ม อืมอืมอืม
AF10 เนาะ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ถามถึงนะครับว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีเพลงพิเศษเพลงที่ทำกับเพื่อนๆ
ค่ะ
จนตอนนี้จะมีซิงเกิลพิเศษด้วยออกมาแล้วด้วยเพลงอะไรคะ
ใช่ค่ะเป็นซิงเกิลแรกชื่อหลอมละลายค่ะ
หลอมละลาย
มิน่าล่ะเขาพูดถึงว่าเนี่ยอะไรหลอมละลายกันไปหมดแล้วตอนนี้นี่นี่นี่ SMS
เออ
หลอมละลาย
SMS
หลอมละลายฟังแล้วนะเป็นเพลงเก่าของวง
อื ม
True ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
พี่สดคะพี่สดจะเอาวัยของพี่มาตัดสินสิคะ
ฮะ ก็มันชื่อเพลงหลอมละลายเหมือนกันเป็นเพลงช้าเพลง
เพลงเร็วค่ะเพลงเร็ว
อ๋อเหรอต้องโชว์แล้วล่ะ
อืม
ตรงนี้แฟนคลับกว่า 70,000 ชีวิตมาในห้องส่งของเราเนี่ย
70,000เลยสามคนเอง
<laughs> ก็เยอะอยู่นะโอ้สวยอุ้ยตาย
ค่ะ
สวยงามอารามจิตนี่นักกำลังเป็นใส่แว่นหมดเลยเนี่ย แฟนคลับใส่แว่นสายตาสั้นกันหมดเลยนะแฟนคลับหนูต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ ต้องโชว์หน่อยเพราะว่าแฟนๆรายการทั้ง5ช่องดูอยู่ลูก
ค่ะ ค่ะ
เพราะดีเหมือนกัน
ได้ค่ะ ยังค่ะ
ยัง
<laughs> น้องไม่ไหวละ
โชค โชคดีที่แก้
อย่าแก้สิครับเปลือยค่ะโอ้ไม่เอาว้าย
<laughs>
โอเคค่ะ
ค่ะ
ปล่อยให้พื้นมันละลาย ปล่อยให้หัวใจได้ล่องลอย ปล่อยคืนนี้ ให้เป็นคืนของสองเราแค่อยากอยู่ด้วยกันตรงนี้ แค่นี้ค่ะ
หนูชอบอ่ะ เป็นเพลงบวกเนาะใช่ไหม
ค่ะใช่
เนื้อหาเพลงฟังดูแล้วมันเป็นแบบหลอมละลายดูชื่อเพลงมันดูแบบ
เออนึกว่าจะแบบ
ลบ
น่า
แต่
ล้มตัวลงไปอะไรอย่างเงี้ย
มันประมาณว่าเราเจอคนที่เราชอบแล้วหัวใจเราหลอมละลายอย่างนี
อ่า
อยากจะ melt ซึ่งกันและกันไง
้
อ๋อ
นะ
คนหนึ่งก็ melt อีกคนนึงก็ melt ละลายเป็นหนึ่งเดียว
แต่ละกระแดะภาษาอังกฤษจริงๆเลยพี่เสิร์ช
ไม่รู้
ก็ตอแหลนิดนึง MELT melt ละลายไง
นี่ไงรักไอซ์จับใจจนหลอมละลายมาอ่าน SMS น้องฟังดีกว่า
อืม
ได้
เป็นกำลังใจให้ IAF9 ค่ะขอให้พี่ประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หลงรักสี่หนุ่มน้ำแข็ง
อะ
อ้าวนั่น
<laughs>
หลงรักสี่หนุ่มแล้ววงเล็บน้ำแข็ง
AF7 เว้ย 7หรือ8 นะ
อ๋อเขาชื่อน้ำแข็งค่ะ
เปิด อ๋อ
อ๋อไอน้ำแข็งไง
อ๋ออ๋อ
พี่น้ำแข็ง
อ๋อโอเคอ๋อ
A8 ค่ะ
โอ้เยอะมากเลย
เอาสี่หนุ่มนู้นโอเคโอเค ไอโซ่คู่นี้อยู่ด้วยกันน่ารักค่ะนั่นไงมีแอบเอี่ยวเอี่ยวนะ
นั่น ต้องถามหน่อย
เออ
ไหนๆก็มาละ
อืม
เคยจีบกันไหม
เคย
ตรงๆไม่อ้อม
พี่ถามน้องตรงไปปะ
ตรงๆ
<laughs> ตรงไปปะ
ไอซ์เคยจีบหรือว่าโซ่เคยจีบไหม
ไม่เคยจีบเลยค่ะ
สเปคเราไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น
จริงเหรอ
คือไม่ถึงกับสเปคค่ะก็มีอะไรบางอย่างที่แบบว่า แบบ
แล้วป้อนข้าวกันทำไมเนี่ย
อ๋อแลกข้าวกันกินค่ะ
แลกข้าวแล้วไม่แลกหัวใจกันล่ะ
ไม
โอ้
่
ย
มันเป็นช็อตนั้นที่แบบว่าความจริงไม่ได้ป้อนแค่ไอซ์คนเดียวค่ะ
แล้วเขาคึกมากเลยนะ อ๋อ
โซ่เล่นยาเปล่า
โซ่คึกมาก
โซ่เล่นยาเหรอเนี่ย
โซ่คึกมากเลยอ่ะ
นะถามหน่อยสิครับว่า มีแฟนคลับเชียร์เยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
อืม
เหรอทำไมไม่ตามกระแสอ่ะ
เยอะ ก็
เว้ยหนูมีแฟนแล้ว
แหม ไม่ใช่แต่ว่า
หนูยังเด็กอยู่
มีแฟนยัง มีแฟนยังมีแฟนยัง ไม่ตอบจ้ะ
ไม่บอก <laughs>
นั่นไง นางก็มีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยถามมาเลยว่าสเปคพี่ไอซ์เป็นยังไงคะ
ครับ
สเปคพี่ไอเป็นยังไงเหรอคะ
รวยสปอร์ตกทมหรือเปล่า
<laughs> หน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้
พี่เสิร์ชมีทุกอย่างนะ
<laughs> พี่ไม่มีอย่างเดียว
อะไร
อนาคตนะอย่ามายุ่งกับพี่เลย
<laughs> หน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้นี่เลย
<laughs> อ๋
โอ้โหหน้าตาดี
อ
นาทีก็บ้าแล้ว
อ่ะมีคนถามว่ามีละครไหมนี่มีละครไหมเออ
มีละครไหม ก็
ละคร
ตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะอยู่ที่ผู้ใหญ่ค่ะ
สนใจไหมอย่างนี้ดีกว่าเราสนใจ
สนใจมาก
จริงเหรอ
<laughs> สาธุ
สนใจ
เหรอ
ค่ะ
รอ
แต่ดูลูกนางคล้ายๆกุ๊บกิ๊บไหม
กุ๊บกิ๊บ
ดูแบบ หนูเป็นคนไทยฮาไหมขำๆไหม
เป็นคนขำๆค่ะ
ใช่ขำแบบขึ้นจมูกด้วย
ใช่เป็นหวัด
เสียงนางไปนิดหนึ่งนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มา
จ้ะ อ่ะ
welcome น้องไอซ์นะครับก็ถามถึงเรื่องของคิวงานส่งท้ายปลายปีดีกว่าเผื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้ไปติดตามหนูได้คิวงานครับตอนช่วงนี้
ค่ะ
คิวงาน เชียงใหม่เอ้ยเชียงรายเอ้ย
นางก็สับสนในเรื่องของ
ตกลงเชียงไหนจ๊ะ
ฮะ
<laughs> เชียงรายอ่ะ
เชียงตุงแล้วกัน เชียงรายนะ
เชียงรายวันไหนคะ
ไปเขาดาวอ่ะเชียงร
อ๋
อ๋อเหรอ
า
อ
ระบุหน่อยเชียงรายมันกว้างมากเลยลูก
ยใช่แล้ว เซ็นทรัลเชียงรายค่ะหน้าเวทีเซ็นทรัลเชียงรายเลยตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
ใครหนูไปกับใครโซ่หรือเปล่า
ไปกับพี่มิวสิกค่ะ F4 ค่ะ
แล้วโซ่ล่ะ
ก็ไปเชียงใหม่ค่ะ
เชียงนะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
นางยังเชียงสมาร์ทกันอยู่เนี่ย นางแอบสมาร์ทกันอยู่เลย
อ่ะแฟนคลับของ ทั้งมิวสิกแล้วก็ไอซ์สามารถไปเจอได้ที่เซ็นทรัลเชียงราย
ไอซ์ค่ะ
คืนวันเขาดาวน์เลยไปกัน
ใช่
ใช่แล้ว
ตั้งแต่6 โมงเย็นไปติดตามความสนุกกันได้
รวมถึงทิ้งท้ายหน่อยละกันให้น้องไอซ์ได้ฝากผลงาน รวมถึงดาวน์โหลดเต็มที่เลยลูกดาวน์โหลดของหนูอะไรอย่างนี้เต็มที่ไป
เพลงหลอมละลายของไอซ์นะคะ ปล่อยออกมาแล้วทั้งเพลงแล้วก็ MV เลยนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง www.truemusic.com นะคะ ก็ฝากด้วยสำหรับคนที่ใช้มือถือระบบ True Move นะคะ กด 2222 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงเลยว่าจะเอาเพลงหลอมละลายค่ะ ก็จะได้เข้าไปในมือถือเลยนะคะ
อ๋อง่ายๆ
จ้า
ฝากด้วยค่ะ
เลยนะ
ฝาก Jingle Bell หน่อยสิ แล้วก็ใกล้จะปีใหม่หนู Jingle Bell
ฮะ อ๋อ อวยพรอวยพรไป
อ๋อ
แฟนๆหน่อย
เลยลูก
อวยพรแฟนๆชาว Super บันเทิงนะคะขอให้ปีใหม่นี้คริสต์มาสนี้มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนเยอะๆ
เอาทางฉัน
ใครมีแฟนแล้วก็ขอให้มีแฟนเยอะๆเข้าไปอีกนะคะ
โอ้
แล้วก็
โห
โอ้ยปีกเว้ย
<laughs> ขอให้ สวยๆหล่อๆกันทุกๆคนนะคะ
ค่
ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ะ อ่ะขอให้น้องไอซ์สุขภาพแข็งแรงด้วยเพราะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ดูจะไม่สบายอยู่ตอนนี้อ่ะส่วนตอนนี้
ครับ และท้ายนี้รายการเราคงต้องฝากของขวัญนะครับ
ไม่มีอะไรกล่องเปล่าค่ะพี่
เอาของเปล่าเหรอ
แล้วก็อวยพรน้องไอซ์นี่แหละประสบความสำเร็จนะแล้ว
พี่ว่าเซ็นให้น้อง
ขอบคุณ
ใช่
ก็มีผลงานเยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็มาเยี่ยมเราอีก
ใช
มีผล่งานใหม่ๆออกมาก็มาบอกกล่าวเรา แต่ตอนนี้หมดเวลาของน้องไอซ์แล้วแต่ช่วงหน้ามีอะไรดีๆ
ถูกต้องรออยู่
มาฝากกันตอนนี้เรา3คนต้องลาไปก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า พบกับซุปเปอร์อ้นค่ะ
ซุปอ้นมาเหรอ
ใช่มา
งามเจออาลาพร้อมกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ